ข้อนี้ก็จะเป็นการซื้อมาขายไปเป็นปกตินะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าธุรกิจแอมเวย์คือการทำแบบนี้เท่านั้น แต่นี่เป็นแค่แผนการตลาดทางที่ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ ข้อถัดมาคือรายได้ค้าส่งจากการรวบรวม volume ธุรกิจนะครับ ซึ่งข้อนี้คือการรวบรวม volume ธุรกิจตั้งแต่ตัวเราลงไป มีทั้งตัวเราเอง ลูกค้าของเรา หรือคนที่เข้ามาทำธุรกิจในกลุ่มเรา โดยมีส่วนลดในการคำนวณเงินคืนให้ตั้งแต่ สามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับจำนวน volume ที่เรารวบรวมมาได้ตามลำดับ โดย volume ธุรกิจจะรวมขึ้นก่อน แล้วค่อยไปดูว่าต้องจ่ายไปที่จุดไหนมากที่สุดนะครับ ตามภาพสมมุติว่า A ไปชวน B แล้วก็ B ไปชวน C โดยยอดทั้งกลุ่มรวมกันอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท หรือว่าได้รับเงินคืน เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีคำนวณเงินคือเราจะคำนวณเงินของทั้งกลุ่มนี้ก่อน ก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ของยอดทั้งกลุ่มนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทจุดห้าห้า สตางค์นะครับ แต่เงินก้อนนี้ A จะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ ต้องแบ่งจ่ายไปตามสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งในรูป C จะได้รายได้อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบ บาทจุดห้า สตางค์นะครับ ส่วน B จะได้อยู่ที่ สี่